เลยว่าอร่อยเหาะกระเพาะแพะ โค้กร้านเราอร่อยทุกขวดครับผมโค้กร้านอื่นนี่โอ้โหมีแต่ ฟองอากาศมีแต่โค้กนี่โค้กเราหมูล้วนนี่โคละมุกไอสัตว์รวมมิตรนี่เอาไปลูกกินไปลูกกระดูกพรุนไปเลยเอาละนอกจากฮาเกตจะมีคลิปพากย์อบังแล้ว เราก็มีการพากย์เกมด้วยครับแหมแล้วโอ้รอบที่แล้วเนี่ยลงไป bakso simulator แหมชอบมันเข้ามาแบบล้นหลามเลยทีเดียวบอกพี่ครับเอาอีกพี่เอาอีกเฮ้ยต่อเลยน้องเฮ้ยต่อเลยเพื่อนต่อเลย ได้จัดให้โอ้โหของกันขนาดนี้ก็จัดให้กันเลยทีเดียวเชียวนะแค่เพิ่มนั่นคือ bakso simulator นั่นเองนะครับผมนะก๋วยเตี๋ยวไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอบัง simulator นะไปเริ่มเลยต่อเลย <laughs> รอบที่แล้วเรากลับมาบ้านแล้วใช่ไหม นี่ไหนดูซิโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยนี่เราใช้ทิชชู่ไปเกือบครึ่งม้วนเลยทีเดียวเชียวโอ้โหบอกเลยว่าเจอคลิปเด็ดเมื่อคืนเอาละไงต่อเราออกจากบ้านเลยไหมโอ้ยเรามีลูกชิ้นมาด้วยในตัวนะ โอเค อ๋อนี่ห้องนอนเราอันนั้นมันห้องนอนอาแปะนะที่เราเจ้าของร้านนะที่เราทำงานด้วยโอเคเราไปช่วยอาแปะกันดีกว่านะครับ อาราบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะผมบอกเลยนะตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ไหนมันอะไรยังไงไปแล้ว โอเคกดชิปวิ่งนะโอ้ยบ้านเมืองยังน่าเหลี่ยมเหมือนเดิมนะสวัสดีลุงแหมว่าไงทำอะไรร้านนี้เปิดเฉพาะ5 โมงถึงตี 5นะอ๋อโอเคเดี๋ยวผมมาดึกๆนะไหนเลย อย่าลืมมาบอกได้ว่าเด็ดเด็ดแน่นอนโอเคได้เลยลุงเด็ดเลยนะที่นี่เด็ดเลยนะเด็ดกระท่อมอยู่หลังร้าน โอ้ยสัตว์ บ้าบอคอหมูย่างเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าผมเป็นคนแบบพากย์สดได้เก่งขนาดไหนก็ฟังผมเล่นเกมนี่นะ <laughs> แหม ผมว่าด้นไปเรื่อย ชอบไหมชอบพากย์เกมก็ขอมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมลงเรื่อยๆโอ้โหมันหน้าเหลี่ยมเหมือนกันหมดเลยเวน นะอยู่ไหนกันหมด ไปไหนกันอ๋อร้านอยู่นี่โอ้โถเอ้ยลืมโทษทีบังโอ้โหคนเต็มร้านเลยโอ้โห โอ้ยวันนี้คือชื่อเสียงกระจรขจีไปไกลลูกค้าอยากได้น้ำไหมครับลูกค้าอยากได้น้ำบ่อไม่มีใครอยากได้อ่ะ โอเคอยากได้แต่น้ำเปล่าอ่ะเหรอ อ่ะผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะอ่ะผมวางไว้อ่ะ วางไว้ได้ยากันยุงอ่ะผมวางยากันยุง วาง ยากันยุงอ่ะเปิดยากันยุงให้ด้วยอ่ะ โอเคอยากได้น้ำเปล่าเนี่ยโอ้โหแต่ว่าน้ำมีตั้งเยอะตั้งแยะแดกแต่น้ำเปล่า นี่มาเฮ้ยไม่จ่ายตังค์ปะเนี่ยเฮ้ยไอ้เวนจ่ายโอ้ยชิบหายไอ้เหี้ยนี่แม่งทำนิสัยไอ้เด็กเวนตายที่แล้วเลย โอ้กูแค่ค่านี้มึงก็ไม่จ่ายนี่น้ำ อุตส่าห์ซื้อมาตั้งเยอะ นี่ไงดีมากขอบคุณครับขอบคุณที่ ใช้บริการก๋วยเตี๋ยวของเราครับกินทันทีขี้ทันควันนะครับผมอย่าลืมนะห้องน้ำเลี้ยวซ้ายครับผมนะครับผมค่าเข้า1 บาทครับผมทิชชู่800 <laughs> ไอ้หนูกินอะไรหนู
ผมก็เตี๋ยวเส้นเล็กครับ
อ่ะมึงอ่ะ
ผมเส้นใหญ่ครับผมพ่อผมเป็นอบต.
โอ้ยใหญ่ไม่พอพ่อมึงอ่ะนายกโอเคใหญ่ ผมไม่ต้องเติมของให้ลูกค้าก่อน เติมน้ำเติมน้ำนะครับคุณดูตอนนี้พาไปสำรวจเมืองไม่ได้นะลูกค้าเยอะ นะขอหมดเซตนี้ก่อนเดี๋ยวปาไปเลย นมแดกเหี้ยอะไรง่ายๆไอเด็กเวนนมอยู่ไหนวะไหนๆก็ไหนๆแล้วหาแม่งเลยร้านนมอยู่ไหนวะ เฮ้ยอะไรอะนี่อะไรมาจากไหนเนี่ยอุ้ยระเบิดอัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ยกระบองยามันอยู่ พอดีลงถังแก๊สเฮ้ยถังแก๊สทำไงวะช่วยอะไรวะ เฮ้ยคืออะไรอะ ผมลองซื้อมานะ อุ้ยสร้างบรรยากาศเฮ้ยไอเด็กขี้อ่ะโอ้ย 43,000 ขอบคุณครับผมขอโทษครับแหมเงินก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับผมแต่ถ้ามันมากพอก็ดี โอเค นี่ไงวางมันโตได้เสริมสร้างบรรยากาศโอ้โห โคตรจะเท่ สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับวาง เฮ้ยมึงเอาของเขาไปไหมวะ เอาน้ำโอเค ของเด็กของเด็กนะของเด็กนะเมื่อกี้นะ นึกว่าเด็กแม่งโดไป เอาละ น้ำโอเคหมดเซตละลุงดูแลร้านนะโอเคไหมแปะผมไปละผมแว้นก่อนดีมากไอ้หนูมาแดกบ่อยๆโอเคหาร้านนมไม่เจอกูไปซื้อเทียนแทนละสำรวจเมืองแป๊บนึงเขาบอกว่ามีอะไรซอกแซกในซอยเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ยนี่ไงผมสาบานนะผมไม่รู้มาก่อนนะครับแต่ว่า ผมก็แค่เลี้ยวมาเนี่ยไอ้เชื่อไหม EP ที่แล้วกูไม่รู้วะ เขาบอกว่าตามซอกตามซอยพี่ให้ไปดูบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราก็แค่หาซอยแปลกๆแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับผมสวัสดีพี่สวัสดีน้องเรา มีอะไรบ้างเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย นี่ไงไม่คอรนามือกูหรอกกูเข้าไม่ได้กูก็จะเข้าไม่ได้นี่ไงเครื่องปรุงพิเศษ เฮ้ย มะนาวพริกโอ้โหของฟรีนี่ได้ไหม นี่ไหมไม่จุบเอียงข้างไม่จุบไม่จุบไม่ได้อะโถ่เอ้ย นี่กูไปหมดอะไอ้จะมุดเป็นตุ่นเลย <laughs> กูจะมุดเป็นมดเลยเป็นตุ่นเลยจะมุด เอ้ย อาแปะ เอา อาแปะบอกแก๊สต้องการแก๊ส โอเคผมกลับมาหาแปะก่อนอาแปะเรียกแล้วโอ้โหเอ้ยให้กูตอนเล่พเนจรเลยแปะโอ้โห นี่กูกำลังหาของไปเติมให้ร้านด้วยร้านได้เจริญรุ่งเรืองนะแป๊บนึงแปะแปะเย็น แปะเย็นนะแปะกูหลงแป๊บนึงแปะกูหลงจริงแปะมึงอยู่ไหนเนี่ยอ้าวชิบหายละเฮ้ยขอแวะสักหน่อยกำลังดี เฮ้ยเข้าไม่ได้วะ เปิดบ้านนี้ไม่ได้ โถ่เฮ้ยกูกลับก่อนก็ได้เดี๋ยวโอ้โหฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเลยนะมาดู เฮ้ยรั้วพังว่ะแวะหน่อย นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนสีสีแดง ปัง อะ อ่ะ เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นเหรอ เฮ้ยนี่ก็จะรวยโอเคเจอละ ต้องการวัตถุดิบตามนี้ นี่ไงผมเติมให้เลยไง เติมนี่ไงเติมไม่ได้อะไม่ได้ละ อ๋อมันของไม่วางจริงด้วย ต้องการทุกอย่างเลยเหรอ ชิบหายละ เอาแก๊สก่อนแล้วกันนะแก๊สก่อนแล้วกันนะแก๊สก่อนแล้วกันนะโอเคจำร้านแก๊สได้อยู่ ซื้อแก๊สก่อน โถ่เอ้ยค้ารอก่อนนะใจเย็นนะ ของอร่อยแบบนี้ก็ต้องรออะ เอาไหมอะไรวะ เฮ้ย โอ้น้องสาวบะหึ่ม โอ้น้องสาวดันพี่เอาใหม่เอาใหม่ได้ยืนดิ ยืน โอ้น้องสาว โอ้น้องสาวโอ้น้องสาวมีพลังในการดัน ช่างสุดยอดเหลือเกินคือคนในเมืองนี้เป็นคนที่เทพมากเลยครับผมนะเราดูดิเขาตัวแข็งกันหมดเลย นี่คือสิ่งที่ผมคิดค้นพบได้นั่นเนี่ยนะ โอ้โหเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งเขาในการเดินได้นี่เอง เฮ้ยเมื่อกี้โหวตโอ้โหโหวตอะไรอย่างงี้เอาโค้กไปแดกก่อนนะ โอเคเรานอกเรื่องมามากแล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไงผมเจออะไรผมแปลกๆผมก็อยากจะท่องไงท่องล่อนเล่พเนจรไงอยากจะลองดูหน่อยมันมีอะไรบ้าง เฮ้ยมีแก๊สแล้วเดี๋ยวผมไปหาเครื่องปรุงให้แปะก่อนเครื่องปรุงทั้งเซตเลยนะ นี่อะไรเนี่ย โอเค open เปิดด้วยระเบิดนะครับมันต้องใช้ระเบิดเปิด โอเคผมวางนี่ก่อน วางเป็นกองขยุ่มขยุ่มโอเคเครื่องปรุงอ่ะมันตอนเนี้ยผมงงว่าเครื่องปรุงซื้อไหนวะเฮ้ยหาก่อน ลืมหมดแล้วเฮ้ย ไอ้ร้านเครื่องโอ้นึกออกแล้วต้องออกนอกเมืองเลยมันต้องออกนอกเมืองไปเลย เดี๋ยวดูนี่ก่อน ไม่มี เลย ต้องออกนอกเมืองไปเลยนะออกนอกเมืองนี่ร้านกูจะโดนขโมยไหมเนี่ย <laughs> โจรเหี้ยแม่งยกไปทั้งร้านเลยสัตว์นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ซื้อทีซื้อ ซื้อ ซื้ออันนี้อันเดียวกันไหม อันนี้คือซื้อ ซื้อ ซื้อทุกอย่างโบแปะรอแป๊บนึงดิโอ้ยเช่นนี่แม่งจะเอาได้ดั่งใจตลอดเลยนะมึงอะ ชิบหายซื้อเบิ้ล ผมวางฝากโต๊ะหน่อยได้ไหมครับเนี่ย เอาเฉียเอ้ยฝากไม่ได้เลยเดี๋ยวกูมาเจ๊แป๊บนึง แม่งเอ้ยชีวิตกูลำบากลำบน มาแล้วมาแล้วมาแล้วซื้อมามั่วหมดเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยเอาเติมได้ด้วยเฮ้ย เอานี่ไง นี่ไง ทำได้ยัง อ่ะ ขาดอะไรกันอ๋อโอ้แม่งเฮ้ย แม่งเช็คน้องซาสีว่ามีเกี้ยวไอ้สักเรื่องมาก มา ก่อนเราจะเป็นบังแล้วก็เป็นลูกค้าก็เป็นลูกจ้างเขาก่อนนะก่อนเราจะเป็นแบบระดับสุลต่านนะโอเคโอเคเอาร้านเลี้ยวขวาตรงนี้เอง โอเคอ๋อนี่หรือเปล่า ขาดไอ้นี่ไง นี่ไงแล้วก็เอาไปเพิ่มด้วยเส้น นึกว่าคนละอย่างกันซะอีกนะไอเราก็จำไม่ค่อยได้ก็ซื้อแม่งทุกอย่างเลยแล้วกันนะ เฮ้อร้านเราก็ใหญ่โตตอนนี้ผมว่าจะขยายร้านแล้วนะคนดูนะผมว่าจะขยายโต๊ะแล้วแต่ว่ามือเสิร์ฟของเรานี่ต้องเป็นระวิงแน่ๆเลยนะผมว่านะ เติมเส้นสองเบิ้ลไปเลยเบิ้ลไปเลย เอาละตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะขยายร้านแล้วนะคนดูเราจะทำโต๊ะแบบนี้อีกตรงนี้ที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าร้านเราต้องนี่ตรงนี้แล้วกัน ร้านเราต้องเบิ่มเบิ่มคือรือแน่ๆนี่ไง นี่ไงแล้วเราก็มีโต๊ะตรงนี้ ซื้อโต๊ะเลยผมบอกเลยว่าร้านของเราเนี่ย มันจะต้องใหญ่ ที่สุดในย่านนี้ย่านนี้คืออาณาเขตเรา ร้านเกาเหลาแอนก๋วยเตี๋ยวอาแปะ ต้องอร่อยและโด่งดังที่สุดกระชอนกระจาย โดยลูกจ้างแบบเราเราฮุบสมบัติแม่งเลย <laughs> แล้วฆ่าแม่งอะ ไอสัตว์ คิดอะไรอยู่เนี่ย นี่อันนี้ อ่ะนี่มันดูแบบว่าเรียวๆหน่อยนี่โอ้โหดูดีดูดี ดูดีดูดี เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันบอกให้เอาบอมมาระเบิดเหรอ เฮ้ยใจเย็นลูกค้าใจเย็นดิเฮ้ยตอนนี้เขากำลังแบบว่าจัดการให้อยู่นะ นี่หนังสือพิมพ์โอ้ยสามารถบวกยอดการกดไลค์ได้ซื้อ ยากันยุงซื้อ นี่อันนี้อะไรยากันยุงเนี่ยยากันยุง เล่นมุกไปทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกตลก ไอ้โจรไอ้โจรร้ายไอ้โจรร้าย เนี่ยกูจำเอ้ยจุดทำพ่อมึง อ่ะ ไอ้โจรร้ายมึงจะมายุ่งกับร้านกูเหรอโอ้โห ลูกค้าเยอะแยะบรือบรังอ่านนะครับมีให้อ่านนะครับนั่งตัวแรกจะได้อ่านนะครับ ตรงนี้นะครับจุดไฟนะครับ และก่อนจะไปหากันต่อนะครับวันนี้อาแปะมีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนั่นคือ IQ Option ครับผมเว็บไซต์สำหรับคนที่อยากจะหาเว็บในการลงทุนนั่นเองนะครับผมเด็กๆที่มันมีความรู้เรื่องการเล่นหุ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่ามายุ่งเลยเด็ดขาดนะครับผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่มันยิมจิ้มนะสุ่มสี่สุ่มห้านะครับต้องมีความรู้ในการเล่นหุ้นจริงๆเด้อแต่สำหรับผู้ที่หาเว็บไซต์ในการลงทุนแล้วก็ผมขอแนะนำเลยครับผมสุดยอดมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนเริ่มเล่นบิตคอยเนี่ยไม่มีหรอกครับผมนะเล่นโอ้ยเล่นทำไมโอ้บิตคอยโอ้โหแต่เป็นหมื่นๆซื้อพิซซ่าได้แค่ถาดเดียวแต่สมัยนี้ครับผมบิตคอยอันนึงนะครับผมสามารถซื้อรถยนต์ได้เลยนะครับโอ้โหเป็นล้านนะ และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นเองนะครับผมว่าคริปโตเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับผม โอเคผมได้มาแล้วเห็นไหมครับผมแต่ต้องศึกษาให้ดีจริงๆนะครับนี่เป็นหุ้นจริงๆนะครับใครจะเข้ามาเฮ้ยกดสุ่มสี่สุ่มห้าโอ้ยพี่ผมอยากลองอย่านะครับเดี๋ยวตีมือเฮ้ยมันเป็นหุ้นจริงๆนะแต่ถ้าใครยังงุนงงกับการเทรดแล้วก็นี่เลยครับยุทธวัฒน์เทรดเดอร์ช่องแนะนำการเทรดนะครับผมบอกเลยว่ามีครบจบในที่เดียวทั้งคลิปมาหาและคลิปสอนเทรดอย่าลืมมาติดตามกันนะครับยุทธวัฒน์เทรดเดอร์ข่าวสารมากมายเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยของดีเอาละน้ำโอเคน้ำเปล่าแล้วก็มีโค้กสอง น้ำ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  สองโอเค ขายไม่หมดก็ค่อยขายคนอื่นต่อ โอเคครับเอาไปครับ โอเคครับ นี่ครับใครยุงตอมครับใครยุงตอมบอกผม ยุงตอมอ่ะน้องโอเคหายนะโอเคใครยุงตอมเดี๋ยวกูต่อยให้โอเคใครยุงตอมเรียกนะ บอกเลยเดี๋ยวจัดการให้เอาไปครับแดกน้ำครับ เอาไปครับ ร้านเราบริการดีครับผมลูกจ้างคนเดียวครับผมใช้เยี่ยวแตกครับนี่ นะอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง บอกเลยว่าอร่อยเหาะกระเพาะแพะ โค้กร้านเราอร่อยทุกขวดครับผมโค้กร้านอื่นนี่โอ้โหมีแต่ ฟองอากาศมีแต่โค้กนี่โค้กเราหมูล้วนนี่โคละมุกไอสัตว์รวมมิตรนี่เอาไปลูกกินไปลูกกระดูกพรุนไปเลยจริงๆมันไม่เกี่ยวแล้วครับผมจะเป็นโรคเบาหวานมากกว่านะฮะนะ กินก็ กินแต่พอดีนะครับผมนะครับผมกินเนี่ยถ้าเลิกไม่ได้ก็แดกเข้าไปครับผมผมร่วมด้วย <laughs> นี่บาย โอ้ยมึงรีบอ่ะลูกกูบริการรู้จะบริการไงเนี่ยนี่ไง อย่างน้อยเราก็ เครือแปะแม่งทำไม่ทันอ่ะผมว่านะตอนเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วทำไม ใครที่แดกทันก็ได้แดกนะครับผมบริการของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แดกทันก็แดกแดกไม่ทันก็เขี่ยทิ้งไปนะครับผมตั้งไว้นะใครอยากกินก็หยิบไปนั่นลูก เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟคนที่ได้ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวดีกว่านะผมลืมเลยว่าอาแปะแม่งทำไม่ทัน นะครับเนี่ยมันจะทำไม่ทันต่อคนนั่นเนี่ยนะ ต่อไปนี้ผมจะบริการเฉพาะคนที่กำลังแดกอยู่เท่านั้นนะครับโอเคนะครับผมใช้คำว่าแหลกนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนกินนี่คนกินยังคือสีเขียวงี้เราต้องดูคนกิน นี่มันไอพวกนี้ไม่ได้กินนะไอพวกนี้ไม่ได้กินนะ ดับเทียนก่อนนะครับมาเพิ่มบรรยากาศ นี่เทียนเพิ่มบรรยากาศนะฮะแปะทำทันไหมเนี่ยโอ้โห เพิ่มยังไงให้มันไวๆวะเฮ้ยซื้อมือให้แปะเพิ่มได้ไหมมีมือขายไหมกูถามจริง นี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยแปลนรถเหรอเฮ้ยเราสามารถที่จะสร้างอะไรได้ใหญ่โตในขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย นี่มันจะกลายเป็นโคตรอภิมหาร้านเฮ้ยลูกค้าเป็นสตรีเหล็ก เฮ้ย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  ต่อยเข้าให้หนึ่งทีครับผมนะกำจัดยุงครับผมต่อยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวบ้านนี้เข้าจริงก็บอกวะ หน้าตาคล้ายกันเฉยๆหรือเปล่า โอเคเข้าแล้ว เอาละเราต้อง เดินทางต่อหุย อันนี้มันของเข้าบ้านแล้วแน่เลยคนดู นี่ไงตู้กดน้ำนะเฮ้ยตู้กดน้ำนี่มัน นี่อะกูซื้อเลย กูซื้อเลย กูซื้อเลยไง เราไปใช้ร้านเราได้หรือเปล่ามันก็ไม่ต้องไป ซื้อน้ำกินไงก็แบ่งเบาภาระลูกจ้างแบบเราไปได้ ผมว่าผมอัจฉริยะแน่ๆเลยนะผมต้องเป็นแบบว่านี่ไงวางได้จริงด้วย ผมมันอัจฉริยะว่ะ นี่ไงร้านดูซอมซ่อแต่มาพร้อมกับตู้กดน้ำไฟฟ้านี่ ไงโคตรจะดูดีไง ก็คือพวกมึงก็มากดแดกได้เลย พวกมึงก็มากดแดกได้เลยนี่ไง เดี๋ยวผมไปหาอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไอพุเนี่ยผมอยากลองมานานแล้วอ่ะผมลองทีนึง อ่ะยังไง เพื่อ อ๋อนี่มีสุขภัณฑ์นู่นนี่นั่นตู้โอ้โหดูดีนะ ดูดีนะ แปะของหมดอีกแล้วเอาโถ่เอ้ย แปะไม่ซื้อเองมั้งวะ นี่กำลังทำให้ร้านเจริญนะเนี่ยนะขโมยของนะมาขโมยของเนี่ยให้ร้านเจริญนะมาไกลแล้วเนี่ย แปะเย็นแปะโอ้โหหมดก็หมดทีละเยอะเลยนะ วิ่งมาอยู่เนี่ยโอ้โหมันตันแล้วไงว่าแมปนี้ ไหนเฮ้ยนี่ไงระเบิดนี่ไง นี่ไงซื้อไหม ซื้อเผื่อด้วยอ่ะ เนี่ยมีหลายอย่างด้วย นี่ไงสวัสดีครับพี่ขายเนี่ยโหพี่ดูผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะพี่นะSMG Stock เฮ้ยผงชูรส เจ๊ SMG ร้านเราจะอร่อยขึ้นอุ้ย โอ้โหมีทุกอย่างครับผมที่ผิดกฎหมายแต่ SMG มันจะผิดกฎหมายยังไงวะ ไอ้เมื่อกี้มันเล่าหรือเปล่ามันก็ไม่น่าผิดกฎหมายอะไรขนาดนั้นนะโอเคเอาละโอเคสั่งสาย dark แล้วกันนะ ทาง dark side เฮ้อเอาละก๋วยเตี๋ยวเราจะ dark side แล้วใส่ผงชูรสแล้วเอออร่อยเหาะนะมึงเอ้ยงานนี้ไอ้เหี้ยกินทีขี้กระจายไม่ใช่นะจริงแล้วผงชูรสเขาบอกว่าไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะครับผมนะ แค่หำชานะ <laughs> หยอกบ้าบอ กินได้ครับกินได้นะ อ่ะเติมผงชูรสเข้าไปในร้านด้วย แล้วก็วางระเบิดตรงนี้ ตุ้มเลย ตุ้ม ตุ้มยัง ไหน อ๋อนี่ไงเราได้ item จากของที่มัน drop ลงมาอ่ะผมเติมให้เก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะ นี่ที่นั่งพิเศษ นี่ไงที่นั่งพิเศษ <laughs> ไอ้หนูมึงบ่นอะไรวะ โอเคลุงเดี๋ยวผมไปซื้อให้นะลุงนะรอแป๊บหนึ่งใจเย็นนะลูกค้านะครับผมอยู่มากก็ทำแดกเองนะครับผมนะถ้าไม่ทำแดกเองก็รอนะครับเพราะว่ากูมีตีนเดียวไอชิบหาย เฮ้ยกูอ่ะ กูหลงเนี่ยร้านอยู่ไหนวะอ๋อร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่ เฮ้ย บ่งมากจริงไอ้คงไอ้คงแปะเนี่ย บ่งจริงเลย นี่ อ่ะ เอามาแล้วมาแล้ว บางทีเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าเกมมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ค่อยๆเล่นไปนะ เพลินดีนะเพลิน <laughs> เอาละลูกค้า ในเมื่อพวกมึงบ่นมากเอาไปซะไอสัตว์ <laughs> ตายไปไอ้เหี้ย ตายปะตายปะวะ ดูผลงานดิโถ่เอ้ย เสียดายไม่ตาย สวัสดีพี่โอ้สับผมเพิ่งฆ่าคุณลูกค้ามา เสียดายหนังเหนียวไปหน่อย นะแดกไงแดกลูกชิ้นร้านกูสารบอแหลกไอ้เหี้ยหนังเหนียวเลย <laughs> นี่ไงลูกค้าเยอะแม่งหมดไว เติมสต็อกแทบไม่ทันเลย <laughs> เอาละผมว่าเราต้องทำให้ร้านเราโด่งดังนะแล้วทีนี้เราก็รวยพอเรารวยปุ๊บเราก็อัพบ้านนะ เราจะจ้างลูกจ้างเพิ่มได้หรือเปล่าเราต้องมาติดตามตรงนี้นะถ้าเราจ้างลูกจ้างเพิ่มได้ เอาละเราเพิ่มผงชูรสเข้ามาได้ผมบอกได้ว่ารอบนี้แหละอร่อยเหาะกระดอพ่อแพะแน่นอน เนี่ยผมสงสัยเนี่ยมันคืออะไรวะเฮ้ย แครกเกอร์ขนาดเล็กเหรอ แครกเกอร์นะเราซื้อแครกเกอร์ได้เหรอ แล้วลูกค้าเราจะกินไหมลูกค้าเราหิวไหม อ่ะผมซื้อแครกเกอร์อันหนึ่งอะ เราต้องลองนะเราต้องลองนะ วางได้ด้วยนี่ไงเนี่ยวางได้จริงด้วย อ่ะตัวนี้เป็นแครกเกอร์แล้วกันนะตัวนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์แต่เป็นแครกเกอร์นะโอเคแดกฟรี นะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมนะอัพวงในนะฮะบอกว่าร้านอาแปะ อาแปะอะไรดีเฮ้ยคนดูผมยังไม่ตั้งชื่อเลยอาแปะอะไรดีนะ อาแปะ อาแปะสี่ มาสีก็แปะนะครับนี่อาแปะสี่บะหมี่เกี๊ยวนี่อาแปะสี่ แปะชื่อซี นะครับผมสีไม่แปลว่าเลขสีซีอ่ะซีกันบ่ <laughs> บ้าบอ ผมไม่มีชื่อหรอกนะผมเรียกอาแปะสีแล้วกันนะอาแปะสีบะหมี่เกี๊ยวแล้วกัน อันนี้เจ๊เขาให้อะไรมาไม่รู้เนี่ยเจ๊แมวอ่ะหุย โอ้ไม่ก็ขุมสมบัติโอ้โหเฮ้ยกูได้แล้วเก้าอี้เพิ่ม เอาละ อาแปะสีบะหมี่เกี๊ยวผมมีเก้าอี้มาเพิ่มแล้วแปะ ผมต่อไปทางนี้แล้วกันนะ อันนั้นให้แบบเป็นทางเดินนะ นี่ไง นี่ไง นี่อันนี้ก็ทำให้มันดูดีขึ้นไปอีก ปกติมานั่ง3คนนะเราเปลี่ยนไปนั่งแค่2คนพอนี่ แล้วก็เอาวิธีนี้มาตะล่อมทำให้มันร้านมันดูใหญ่ หลอกสายตาไปงั้นแหละไอ้เหี้ยไม่มีสติแหละ นี่ไงร้านไม่ได้ดูใหญ่ๆโตๆนี่ นี่ไง นี่ไง โอ้โหดูดี เฮ้ยแปะเอาเอ้ย บ้าละฉันไม่เคยเห็นภาพนี้มานานแล้วนะพลังช้างสาร เอาแปะสี เข้าไปใครกันแน่
อ้วนมาจากเมืองจริง อ้วนเนี่ยสี่เก่งมากเลย
อะไรแปะสี่อะไรอะ
สี่เรือ
อ๋อขี่
ใช่แล้วว่าขี่มานะโอ้ยเรือล่มอ่ะอ้วนก็ว่ายน้ำมาถึงปากแต่อ่าวไทยได้รู้ป่ะอ้วนเนี่ยพลังแข็งแข็งเป็นมากๆโอ้โหเมียอ้วนเนี่ยบอกเลยอย่างเด็ด
โอ้หมายถึงว่ากล้ามแขน
เอาเนี่ยสีกันเนี่ย
โอ้แปะมึงเนี่ยทะลึ่งเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยเอาละครับผมวันนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะซื้อทีวีอ่ะ
กูทำงานมาบางวันกูไม่มีเงินซื้อทีวี
เครื่องนี้โอเค ไป television แบบกากๆโอ้โหเราซื้อต้นไม้เข้าร้านเข้าบ้านได้ไหม โอเคช้อปปิ้งนะช้อปปิ้ง นะผมช้อปปิ้งก่อนนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่โหบ้านมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาเฮ้ยเราแต่งบ้านได้นี่หว่ารอเฮียอะไรล่ะครับพี่น้อง ไปเพิ่งนอนแปะผมแต่งบ้านก่อนโอ้โหนี่เลยบ้านเรามีโอ้โหมีโต๊ะดิอุ้มบุยเอาว่ะผมว่ามัน drop เรื่อยๆแน่เลยพวกเนี้ย นะของพวกนี้ นะผมอยากได้อ่างอาบน้ำซะด้วยนะตอนนี้ผมเข้าบ้านผมมีโถขี้นะครับถ้าผมแดกก๋วยเตี๋ยวแปะจนนับขี้ผมเป็นเส้นหมดละ <laughs> เอาละผมก็ซื้อ อ้าวไม่ได้เฮียเอ้ยผมโอ้ขี้แล้วครับโอ้ดูครับผมไม่ได้ขี้แล้ว อ่ะผมซื้อเตียงเพิ่มได้ไหมเผื่อเอาสาวมานอนกกที่บ้านไม่เอาดีกว่าเฮียเปลือง อ่ะนี่เก้าอี้หัวเตียงเฮ้ยผมเริ่มรวยนะผมเริ่มมีเก้าอี้หัวเตียงแล้วคนดู ผมมีเก้าอี้หัวเตียงมีกับผมเปล่าเก้าอี้หัวเตียง อ่ะผมซื้อนี่ด้วยนี่เอาละไปโต้ขึ้นในสัตว์ <laughs> เข้าบ้านดีกว่า แว็บ ผมบอกเลยว่าบ้านเราจะต้องใหญ่โตขึ้นแน่นอนตอนนี้มันบ้านสมซ้ออยู่นะคนดูไม่มีอะไรเลยนะ เอาละนี่ห้องอาแปะนะแปะอาแปะนอนนะ โอเคผมไม่แต่งให้แปะนะผมเป็นลูกจ้างนะผมก็จะแต่งห้องผมนะ นี่ตื่นมานี่ก็นี่ เนี่ยผมแปะจัดก่อนเฮ้ยทำไมมันเอียงวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนูไม่เอียงวะโอเคโอเคเป็นวิถีแบบ ตะวันตกนะครับผมนะเขาเรียกว่าตกเลยเนี่ยตกไปข้างนึงนะ <laughs> เอาละแล้วก็วางเก้าอี้ตรงนี้นะมุมห้องผมมันไกลไปวะไอ้เหี้ยมันไกลจากเตียงเหลือเกินกลางๆแล้วกันอ่ะ ทีวี นี่ หูมีทีวีดูกูดีใจกับชีวิตตัวเองเหลือเกินกู โถมีทีวีเอาละแล้วเราก็มีที่วางชิชชู่ของเรา นี่หูมีที่วางทิชชู่ โอ้ชีวิตกูก้าวหน้าก้าวไกลไฟ โอ้มีภาพโจรที่ขโมยของร้านเราด้วยนะครับนี่โอ้โห ชีวิต แล้วเราก็ขยับเตียงมาตรงนี้นิดนึงนะไม่ต้องชิดมาก โอ้โห โอ้นอนดูทีวีอ่ะโอ้มีความฉุกขนาดไหนก็เธอไปหน่อย นี่สลีปโอ้ยนอนดูทีวีสรยุทธ์ โอ้สุดยอดมีความสุขเลยวันนี้นะครับผมโอ้โหดูแกงเชียงชิงแล้วชิงล้างด้วยเมื่อกี้ดูเนี่ยบริษัทฮาไม่จำกัดด้วยนะ โอ้ยตลกจังเลยดูฮาเกตด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฮาเกตด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจุโบไปทำงานกันเถอะแปะ โอ้ยแปะใช้ทิชชู่ปะเนี่ยโอ้เปียกเชียว